นี่ครับผมฝากถึงโค้ชบีมนะผมไอ้อะไรนะไอ้ฟิลนักเรียนอ่ะพวกคุณนะบิดผมรอบนึงแล้วนะครับผมถ้าบิดอีกเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ให้ราคาทีมโค้ชบีมนะ
เทียบทักษะเด็ก Mr.Fight กับทีมผม กันลีแห่งทีม Mr.Fight เนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาถูก train มาดี ผมยอมรับว่าปีเตอร์เดนแมนกับ Mr.Fight นั้นเก่ง ล่อเป้าเก่ง ฝึกฝนเก่ง ถ้าเทียบกับนักมวยทั่วไปวิธีการออกหมัดของทีม Mr.Fight นั้น เราเคยเห็นพัฒนาการว่าเขาสามารถฝึกคนที่ด้อยกว่านักมวยให้ใช้หมัดเก่งกว่านักมวยได้เคยเห็นมาหลายครั้งแล้ว แต่ปัญหาคือมันเทียบไม่ได้กับทีมผมเท่านั้นเอง เพราะเมื่อผมล่อเป้าเองเนี่ย Mr.Fight รวมพลังกับปีเตอร์เดนแมนก็สู้ทีมผมไม่ได้ เพราะฉะนั้นทักษะการล่อเป้าเนี่ยทีมผมเหนือกว่าเยอะ นั่นแปลว่าทักษะการใช้หมัดฟิลนักเรียนเสื้อขาวจะเหนือกว่ากันลีแน่นอน แต่ด้วยความที่ฟิลนั้นชื่นชอบมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเขาจึงชอบผสมผสานการออกหมัดเข้ากับการเตะมากกว่า ซึ่งเมื่อเทียบกับกันลีแล้วแน่นอนรูปร่างของกันลีเนี่ยหลายคนมองปุ๊บเนี่ยคิดว่ากันลีได้เปรียบแน่กันลีชนะแน่ ซึ่งเหล่านี้ไม่รู้เรื่อง พวกนี้ดูมวยไม่เป็น เทียบทักษะดูแล้วไม่มีทางสู้ฟิลนักเรียนเสื้อขาวของทีมผมได้เลยแม้แต่นิดเดียว ห่างชั้นกันลิบลิ่ว ส่วนที่ Mr.Fight มาบอกว่าอย่าชิ่งอีกนะ อย่าบิดอีกนะ ถ้าบิดอีกจะไม่ให้ราคาแล้ว ผมคิดว่าถ้าฟิลมันบิดอีกนะ Mr.Fight ควรจะขอบคุณฟิลอีกครั้งด้วยซ้ำว่าโชคดีจังเลยที่กันลีได้กลับบ้านแบบปากไม่แตก โชคดีจังเลยที่กันลีได้ไปต่อยกับคนอื่นก็เลยไม่เจ็บเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าฟิลมันไม่บิดขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่ากันลีจะโดนหนัก ฉะนั้นต้องเปลี่ยนจากโกรธเนี่ยมาเป็นขอบคุณมากๆเลยที่ไม่อัดกันลีจนน่วม อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเกรงว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่ทีม Mr.Fight แพ้ให้กับทีมผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งแพ้แน่ ผมคิดว่า Mr.Fight อาจจะไปหาคนอื่นมาช่วยแก้มือ เพราะว่าแก้อายล้างอาย หลังจากที่ฟิลเนี่ยอัดทีม Mr.Fight จนแบบเห็นแล้วว่าฝีมือห่างเนี่ย รอบนี้ไม่รู้ว่าจะส่งมาเสงมาช่วย หรือส่งใครมาช่วย ซึ่งฟิลทีมผมน้ำหนักแค่ห้าสิบไปปลายก่อนหน้านี้นะ ส่วนปัจจุบันอาจจะขึ้นมาบ้างไม่กี่โล ผมคิดว่าฝ่ายนู้นต้องส่งคนน้ำหนักแปดสิบหรือแบบน้ำหนักห่างๆมาจัดการฟิลแน่นอนเลยอะต้องล้างอายให้กับกันลี เพราะปีเตอร์เดนแมนก็ล่อเป้าให้ Mr.Fight ก็ล่อเป้าให้ แต่กลับแพ้ให้กับฟิลซึ่งผมล่อเป้าให้ไม่กี่ครั้งเองอะแต่ฝีมือการล่อมันห่างไง ถ้าทีม Mr.Fight น้ำหนักเยอะกว่านะ ขอเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยเท่านั้นไม่ศอก อันนี้ผมคิดเผื่อไว้แล้วนะ เพราะว่าผมรู้ว่ายังไงทีม Mr.Fight แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้องส่งคนอื่นมาแก้มือแน่ ฉะนั้นสำหรับคนที่คาดเดาผลของคู่นี้ไม่ต้องไปเดา ไม่ต้องไปคาดเดา ทีมผมชนะชัวร์อยู่แล้ว ส่วนใครที่อยากเห็นทีม Mr.Fight โดนเด็กของผมอัดจนน่วมเนี่ย ก็ไปดูที่สงขลา